ครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้าตัว Wildtrak สิบ Speed นะครับ ตัวสี่คูณสองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน Bi-Turbo ครับผมนี่ นี่ครับ เปลี่ยนกระจังหน้ามาเป็นทรง Raptor นะครับ นี่เลย โอ้ยเป็นหน้า Raptor นะครับ สวยงามนี่ครับ ดูดีๆครับ นี่งานหุ้มคาร์บอนครับ ข้อไฟหน้าเป็นงานหุ้มคาร์บอนหล่อๆเลยครับเพิ่งจะทำเป็นคันแรกครับคันนี้ที่เพิ่งเห็นนี่ครับติดสติกเกอร์ของ Raptor โอ้โหเป็นไง สวยงามครับนี่มาดูด้านข้างกันครับผมนี่ครับ ก็ซุ้ม Raptor ครับปีนี้จะยกยกชุดซุ้มกับกระจังหน้าของ Raptor มาใส่เลยนะครับนี่ อ่านี่ครับเป็นแม็กเช็คอินนะครับผมนี่แม็กเช็คอินดูยังไงนี่ครับตัวเช็คอิน ก็คือแม็กของ Stormtrak นั่นเองนะครับผมนี่อ่าตัวนี้แต่งเรียบๆครับ เรียบๆ clean clean ครับติดสติกเกอร์นี่ลาย Raptor นะครับ แต่เป็นตัวหนังสือ Wildtrak โอ้โห นี่ครับล้อเช็คอินสวยงามนี่ครับ งานคาร์บอนครับหุ้มคาร์บอน สวยงามเลยนะครับนี่หุ้มคาร์บอน สวยงามครับนี่ มันอ่าข้อไฟท้ายครับงานหุ้มคาร์บอน เนี่ย Wildtrak ติดหนังสือ นูนครับ R A N G E R Ranger Wildtrak นี่ Wildtrak เราก็จะมีนี่ครับเป็น roll bar มารถนะครับ แล้วก็ราวหลังคาใช้การได้ครับบรรทุกของได้ ไม่หักไม่งอแน่นอนครับนี่ นี่ครับเป็นอันนี้อ่ะฝาท้ายนี่ครับเป็นฝาท้ายผ่อนแรง ฮึบนี่ครับ โอ้โหเป็นไงนี่ นี่ครับสามารถ เสียบ สิบสองโวลต์สองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับเสียบไฟบ้านได้แคมปิ้งครับถูกใจ กระบะครับเรียบสามารถวางพาเลทได้ด้วยเลยนี่สวยงามครับอันนี้แต่งแบบเรียบๆ clean ๆไม่ต้องหวือหวามากครับแค่ขับรู้ว่าขับ Ford Wildtrak ก็หล่อแล้วนี่ครับนี่ ที่รองมือจับ เป็นงานคาร์บอนครับหุ้มคาร์บอน สวยงามนี่ครับทั้งสี่ตัวเลย อืมตัวนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับสามสิบองศาบ๊อบ ภายในครับนี่ภายในความคงความเป็น Wildtrak ครับได้ส้ม หน้าจอครับ สิบสองจุดสี่ นิ้วเต็มครับ ด้านหลัง งามปะล่ะงามปะล้ำเปลือเหลือมจริงๆนี่ สวยงามครับผมอ่าดูรอบคันเลย ฟืบไฟท้าย หมุนทับหมุน ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ผม Ford อาร์นะครับ ผมก็ฝากหน้าตาอันจิ้มนี้ของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจโปรโมชั่นแบบไหน ทักเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ Ford อาร์นะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเจ้าตัว Wildtrak สี่คูณสอง สิบ speed ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรองท็อปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็กราบสวัสดียามเย็น ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ